Right in the jewels.
เออ เออ เออเอา อะไรวะเวรละ อือ อือ อือสวย
Oh.
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Kuritto Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Gas Guzzlers Extreme นะครับ ซึ่งเป็นเกมพวก เกมขับรถชนพวกยิงกันอะไรประมาณนี้ก็สนุกดีนะ มาลองเล่นพวกเนื้อเรื่องนะครับผม New Campaign เลย ผมก็เลยต้องซื้อมาเล่นสักหน่อยนะครับ ผมก็เลยซื้อพวกเว็บคีย์ประมาณนี้ ราคาก็คุ้มคุ้ม <laughs> ทำไมในเกมต้องปิดเพลงคำตอบก็คือ กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ มันตรวจจับทำหาได้ครับผม ยกเว้นเอฟเฟกต์โอเค ไปต่อเลย เนี่ยแจ่ม ฮะนี่แหละเกมที่มันแข่งรถยิงกันประมาณนี้ หมา
3, 2,
3 2 1
1, go!
ไป ไปซ้ายไปซ้ายโอ้โห อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับโอ้โหดูมัน โอ้โห ระวังด้วยนะระวังด้วย ยังยิงไม่ได้ครับ ยังไม่ถึงไฟโซนปล่อยเลย
Damn it.
ไอพี่เราไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นไงไฟโซนตรงนั้น เฮ้ยระวังด้วย
Lock and load.
มาดิโอ้ ย
You're starting to bug me.
ไปเลย เฮ้ยโอ้โหแม่งโอ้โหสงครามแม่งโคตรโหด ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
Don't get your panties all in a bunch.
โอ้ยยิงยากหน่อยนะถ้าปืนนี้โอ้ย อะไรดิเข้ามาดิ แซงก่อนนะเว้ย ไปข้างหน้าระวังด้วย เฮ้ย โอ้โห
Damn, you almost bruised my ego.
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย อือ อือ ไอสัตว์มันลูกซองลูกซองชิบหายเว้ยแล้วลูกซอง เฮ้ย
Get off my ass.
มาดิมาดิ โอ้ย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 เกือบแล้วเฮ้ย ยิงมาดิ เออเออ เออสวย เอากดผิดกดผิด ผมไปกด reset โทษทีโทษที
Go ahead,
ผมใช้จอยเล่นนะ ครับ
make my day.
ระวังด้วย ไม่โดนสักทีเอ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย
Say hello to my broomstick.
มาดิมาดิ แตกแตกสวยสวยพี่สวยซ่อมรถแป๊บโอเค ข้างหน้าข้างหน้าก็มาว่ะ
I feel good.
ไปเลย เบรกมือ โอ้ ขับยากไป หน่อยฮะขับ
I like big guns and I cannot lie.
ยากไปหน่อย ไปลัดแม่งเลย โอ้ย อะไรอะไร อะไรดิ ตีโตดแม่งเลย ไปก่อนเด้อโอ้ย
That's gonna leave a mark.
โอ้โหดู อืน โอ้ยข้างหลังมันกำลังยิง กูเวน
I like it.
ไม่ ผมต้องแซงให้ได้ เฮ้ยโอ้จน โอ้เวแล้วยิง ตีนตัดแม่งเลย เบรก สวย ซ่อมรถแป๊บโอเค
It's good.
ไอ้ ตีในพ่นแม่งเลย ยูฮู เบรกเบรก โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะปรับภาพก่อนเอ้ยผมไม่อยากปรับอ่ะมันเดี๋ยวมันจะต้อง reset ใหม่ไม่เป็นไร อุ้ยโอ้โห เฮ้ยมันแซ
Damn, I'm looking good.
งกูเวรกรรม ชนเฮ้ยระวังด้วยระวังด้วย เกือบแล้วเกือบแล้ว
Just like Christmas.
แอนโอ้โห ไงพี่
Let's rock.
เฮ้ยมันแซงกูเวรกรรม อย่าแซง โอ้ย AI แม่งโคตรแซงว่ะมันชอบไปทางลัดด้วยเฮ้ยระวังด้วย
Gonna rip up a new one.
โอ้ระวังด้วย โอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว เวรชิบหาย
Third place.
โอ้ที่สาม ที่สามชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตปรับกราฟิกก่อนนะครับ ขออนุญาตปรับเป็น low นะครับ โอ้โห สปอนเซอร์ รถโรบิน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเลือกก่อนแป๊บนึง คันไหนดี รถโรบินนี่แหละ โห เรามีเงินเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ โอเค เรามีเงิน 2,100 ดอลลาร์นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปปรับ กราฟิกก่อน ปรับเป็น low นะครับ ปรับเป็น low นะครับ โอเค ไปต่อเลย เล่นต่อฮะกดอันซ้ายสุดนะครับ ถ้ากดอันที่2คือเล่นใหม่นะครับ ดูรถนะฮะ ใน มาแต่งดิ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ นี่ ป้ายทะเบียน สีอะไรดี สีดำก็ได้ ติ๊กถูกเลย นี่เลย ล้อ มันต้องทำในเรื่องสักอย่างนั่นแหละ รถก็ต้องสีฟ้าๆนะ ในรถโรบิน ไอ้มิสเตอร์บีนมันชอบ เกลียดคันนี้แหละ <laughs> โอเค ไม่ต้องแต่งอะไรมากหรอกนะ ไปต่อเลย continue มีอะไรบ้าง โอ้โห อะไร power race คืออะไร <laughs> เล่นแบบ battle race เนาะ battle race จัดไป Fender Bender Cup นะ <laughs> รอสักครู่นะครับ มันกำลังโหลดแมปอยู่
3, 2,
3 2 1
1, go!
ไปโอเค เปิดลื่นกว่าเยอะเลย ถ้าปรับโลขนาดนี้ ไม่มีภาพเบิร์นจริงด้วย โอ้โห เฮ้ย มันสงครามเริ่ม เวนแล้ว <laughs> อันนี้ใช่ปืนอะไรเนี่ย ลูกซองหรือเปล่า ดูมัน ดูข้างหน้ามัน ต่อไป เฮ้ย ต่อไป เบรก
Life is like a box of ammo.
เบรกมือสวย ในไงหมดไฟโซน
Fire at will.
มาดิมาดิไอ้ลูกซองเฮ้ย เฮ้ย น
I'm gonna rip out your eye and piss on your brain.
ี่ โอ้ยไม่เดี๋ยวก่อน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นยากไปหน่อยฮะเล่นยากมากเลย
It's clobbering time.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซ่อมก่อน แตกสวย
Devastating.
สวยพี่สวย เฮ้ยอะไรอะไร
Blind kill.
โอ้ยสัตว์เอ้ยเวรละ โอ้
It's my way or
อะไรล่ะอะไรล่ะ ตัดหน้ากูเหรอ
hell, it's my way.
อะไรล่ะฮะ เป็นอหย่างเนี่ยเอากระสุนหมดชิบหายแล้ว ขอเงินขอเงินโอเค โอ้ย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  ระวังนะระวังด้วยโอ้โห ทีละสองนัดใช่ไหมเนี่ย ใส่เกาะแม่งเลย
Ah, much better.
น้ำมันหล่อลื่นโอเค กันโลก เพื่อป้องกันนะครับ เบรก สวย
Ooh, I needed that.
ไปเลย เบรกมือสวย ระวังด้วย
Oh, yeah.
โอ้ อ๋อดูข้างหลังใช่ไหม เบรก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  เฮ้ยมึงกำลังแซงกู
Oh, right in the jewels.
เอา อะไรวะเวรละ
Killing spree.
สวย
Oh.
โคตรง่ายเลยทีเดียว <laughs> โอเคโอเคโอเค
Best lap. Final lap.
แลบที่สุดท้ายนะแลบที่3อุ้ย ติดหมดเลย หลังอะระวังด้วย
Time to get this show on the road.
เอากดผิดกดผิด ไปเลยยูฮูระวังด้วย ถ้ารถโรบินน่าจะเป็นพวก เกมนี้ก็น่าจะเปลี่ยนปืนได้นะครับเปลี่ยนอาวุธได้ นี่น้ำมันหล่อลื่นเลย กับดักระเบิด
I'm gonna kick your ass.
เบรกเบรก เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังมาได้ไง โอ้โห ขอเพิ่ม ไปก่อน
Now, this is a force to be reckoned with.
โอ้ เบรก สวยงามมาก จริงๆปืนลูกซองมันยิงข้างหลังไม่ได้นะครับ
You won.
Yes <laughs> โคตรง่ายเลยหาเงินโคตรง่ายๆครับ <laughs> มาดูต่อฮะนี่ไงมีเพิ่มปืนอีกด้วย โอ้โหดูอันดับโอ้โห โอเคมาดูต่อฮะไป car shop อ๋อยังไม่ปลดล็อกต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ repair คือซ่อมใช่ไหม ซ่อมเลย ราคา$0นะครับเปลี่ยนปืนดิ โหแพงอย่างเนี้ยโอเค อัปเกรด เครื่องยนต์มีอะไรบ้างโอ้โห ท่อแม่งเลย จัดไป ลิขสิทธิ์โดนไหมเนี่ยโต เบรก ที่เบรกนะยางล้อ จัดไป กระสุน นี่กระสุน เกาะ เอาทุกอย่างอะเงินหาง่ายๆเอง จัดไปไปต่อฮะ นี่แหละ Battle Race สนุกสุดละ ที่มันมีพวกปืนอะไร Battle Race สนุกกว่านะครับ ผมก็เปิดโหมด arcade นะครับมันจะได้เล่น
3, 2,
ง่ายๆนะครับ
1, go!
ไป โหรถโคตรอืด
Yeah, this should help.
จะไม่ได้ใช้อาวุธยิงอะไรเลยนะครับโอ้ยชนไก่โอ้โหแม่ง ปะโต้ สงครามเริ่มแล้ว มา
Lock and load.
ยิงแม่งเลย
My balls, your face.
โอ้ยเชี่ยเวละ ตายดิ มาดิ โอ้
My gun's bigger than yours.
ตาย ตายซะ
First blood.
สวย มันแซงกูแล้วมันแซงกูอีกแล้ว
Suck it down.
ตายซะมึงอย่าแซงกู สิสวย
I see dead people.
เบรกมือ สวยสวยสวย ข้างหลังข้างหลัง ใส่เกาะใส่เกาะ สวย
Looks like it's time to kill.
ควันควันฮะควันโอ้โหชน เติมกระสุนแป๊บ โหข้างหลังก็มาว่ะ ชน ระวังด้วย
Who wants some?
โอ้โห มันจะมาไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย <gasps> ปึ๊บซ่อมแป๊บ เบรกมือ สวย โอ้โหสงครามกำลังจะมาว่ะโอ้โหดูมัน ดูมันดู
Bingo, the mother lode.
ใส่กออีกฮะใส่กออีก
Best lap.
ดับที่3ฮะดับที่3โอ้ยจี้ตูดเวละ ชิบหายไม่ โอ้ย
Born to be wild.
ไปทางลัดเลย ทางนี้ โอ้ยชน อะไรไงพี่ ยิงแม่งเลย ตาย ตาย
Suck my broomstick.
ตายซะมึง ยานนี้กูจะรอดเหรอฮะ
Killing spree.
โอ้โหโอ้โห เบรกมือสวย เชี่ยข้างหลัง มาได้ไงเอา ข้างหลังมันถือลูกซองอะ
Final lap.
รอบที่สุดท้ายครับรอบที่สุดท้าย ใส่เกาะเลย เบรกมือ คือมันแซงทำไมฮะแซงทำไม อะไรอะอะไรล่ะ
Take that.
ตายดิตายดิ โอ้ย
Looks like cleanup on aisle 4.
แตกแตก แตก เหลืออีก3คันนะครับโอ้โหดู อีก2คัน ถ้าจำไม่ผิดอุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลัง ไม่ต้องไปสนใจหรอก
I'm gonna get medieval on your asses.
ขับต่อไปเลยขับต่อไปเลย มันกำลังจี้ตูดกูไม่ เฮ้ยอย่าแซง โอ้ยโอ้ยจน ชิบหายแล้วโอ้
Mess with the best, you'll die like the rest.
มันจี้เฉยเลยโอ้
Third place.
นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> มันอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> ปลดล็อกได้ด้วย เราซื้อรถเพิ่มฮะ นี่ไงคันนี้ จัดไปคันนี้ เปลี่ยนสีแป๊บสีอะไรดี ใช้เมาส์ดีกว่า สติกเกอร์ก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่งแบบเดิมๆนะครับล้อก็ ล้อเปลี่ยนสีผมชอบสีดำมากกว่านะล้อดำๆป้ายทะเบียน สีพื้นหลังสีอะไรดี พื้นหลังสีน้ำเงิน A B C คุริโตะนะครับ เดี๋ยวใส่ปืนก่อน ว่าจะเอาปืนอะไรดี อันนี้อันแรกน่าจะเป็นพวก น่าจะเป็น shotgun นะครับ อันที่สองเป็นพวกปืนไรเฟิลประมาณนี้ งั้นเอา shotgun ดีกว่านี่จะได้เล่นง่ายๆ engine ดิมีอะไรบ้าง อัปเกรดเลย ไม่รู้เงินพอไหม มันไม่พอ ไม่พอ ยางล้อไม่พอโอเคก็ประมาณนี้แหละ ไปกันต่อฮะ นี่เลย หิมะนะครับ <laughs> น่าจะเล่นเหมือนพวกอาร์เคดประมาณนี้นะครับ
Three, 2,
3 2 1
1,
ไป
go!
เดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะ ลดเสียง เอา40ก็พอ โอเคไปต่อ ไปทางลัดก็ได้ไปทางลัดดีกว่าได้ไงโอ้โห ดูมัน โอ้ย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 ทางแคบ
No.
ทำไมแคบจังวะ โอ้ยโอ้ยจน โอ้ยท้ายรถพังเลยกู
Fire at will.
นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
My your face.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เวรละ โอ้ยเบรก นี่ก็เบรกยากเหลือเกินเนี่ย ไอ้พ่นก็ไม่มี
You're starting to piss me off.
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขวาขวาขวา โอ้ย
There's more where that came from.
อี แตกแตก สวย
First blood.
เบรก ทำไมมันขับยากจังวะ เบรก ปล่อยควัน สวย ไงพี่
I can do this all day.
ต้องเอาคืนโอ้ยโอ้ยจนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ยใส่เกาะใส่เกาะสวย
I'm bad to the bone.
เอากระสุนหมดชิบหายโอ้ยถนนลื่นเวลาโอ้ย
Come get some.
อีแตก <laughs> เบรก อย่ายิงเปลืองกระสุนนะอย่ายิงเปลืองนะครับ
Rockets, bullets, bombs, damn, I love this job.
ไปทางลัดเลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอ้โห ปึ๊บโอเค เติมกระสุนเลย
Bingo, the mother lode.
อันนี้มันทางอ้อมเนี่ยก็ อุ้ยข้างหลังมันจี้ตูดกูไม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Come get some.
โอ้ยอุ้ย ข้างหลังข้างหลังด้วย
Best lap. Final lap.
เบรก สวยงามมาก สวยงามสวยงาม เก็บเป็นแม่งเลย
Just like Christmas.
ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะต้องแซงอีกโอ้โห โอ้ยโอ้ย เวละเวละ
Stay out of my way, 'cause I'm having a bad day.
ซ่อมแป๊บ เอ้ โอ้ยชิบหายแล้วไม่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 
That hurt you more than it hurt me.
มันกำลังจี้ตูดกูไม่ เดี๋ยวก่อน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 ใส่กรอกก่อนโอเค โอ้ยเกือบตายเลยกู โอเคโอ้ยไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
I've got balls of steel.
เบรก โอ้ย อะไรแกล้งทำไม
Killing spree.
สวย เบรก
This really pisses me off.
จะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ย น่าจะรอดอยู่นะ
You won.
Yes <laughs> ได้ง่ายๆนะครับผมอันนี้ปรับง่ายๆเองหมดง่ายๆ โอเคโหสปอนเซอร์ โหนึกว่า Monster Energy นะครับผมอะไร Mighty Coke นี่มึงต้องเปลี่ยนฟอนต์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับก็ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kuritto Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ